ใน session นี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่องของการ process นะแล้วผมก็เอาแอปพลิเคชันแบบง่ายๆ สามารถใช้ได้ทางมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนได้นะครับ โหลดมาได้เลย ก็แอปพลิเคชันที่ผมจะเอามาแนะนำเนี่ย มีชื่อว่า Snapseed Snapseed นะครับ เป็นเป็นไอคอนรูปใบไม้สีเขียวๆนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ทาง App Store แล้วก็ Google Play ซึ่งเป็นแอปฟรี จากทาง Google อันนี้ผมบอกเลยว่าเจ๋งมากแล้วก็ดีมากนะครับ โหลดมาใช้กัน โอเค ทีนี้อ่ะพอเราเราจะให้โหลดโหลดมาเสร็จปุ๊บ กดเข้าไปที่แอปเลยครับ จะขึ้นหน้ามาเป็นเป็นเป็นแบบนี้นะ หน้าขึ้นมาแล้วก็แล้วกดไปที่เปิดรูปภาพครับ อ่า ภาพที่เราถ่ายไว้เมื่อสักครู่นี้ที่ถ่ายสินค้าไว้นะ มันจะถูก Input มาในนี้หมดเลย นะครับ Import เข้ามาในนี้หมดเลยนะ อ่า ถ้าใครไม่เจอ ลองกดไปที่ตรง ตรงคาเมล่าครับ หรือเห็นตัวลูกศรที่เป็นลูกศรเล็กๆ เป็นสี่สามเหลี่ยมหัวคว่ำลงไหมครับ อ่าลองกดดูครับ อ่ามันจะมีเรื่องของ อะไรเนี่ย เห็นไหมเรื่องของให้เลือกอีกหลายโฟลเดอร์เลย ก็เลือกโฟลเดอร์ที่มีภาพของเรานะครับของผมอยู่อยู่ในคาเมล่า อ่ะทีนี้ก็เลยเลือกมาสักหนึ่งภาพครับ งั้นผมเอาเป็นตัวตัวไหนดี เอาเป็นภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้นะ โอเค อ่ะทีนี้เข้ามาสู่ในหน้าของการปรับแต่งนะครับ อ่าสังเกตเห็นด้านมุม ขวาล่างไหมครับ ขวาล่างที่เป็นรูปคล้ายๆ อ่า ดินสอ จิ้มไปเลย อ่าทีนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นแถบเครื่องมือครับ เครื่องมือมีหลากหลายมาก นะ ผมจะอธิบายทีละอันละกันเนาะ อันแรกนะครับ เครื่องมือการปรับแต่งภาพนะปรับปรับปรับแต่งภาพ ลองคลิกดูครับ อ่า จะเข้ามาแล้ว แล้วก็ลองทีนี้ลองเลื่อนขึ้นลงดู เห็นไหมครับ มันจะมี ค่าต่างๆให้เราได้ได้ปรับเนอะตั้งแต่ความสว่าง คอนทราสต์ ความอิ่มตัว บรรยากาศ ไฮไลท์ เงา ความอุ่น นะครับ อ่ะทีนี้ลองเล่นลองเล่นทีละค่าดู ไม่ได้ลองเลื่อนแถบน้ำเงินนะครับ ให้ไปอยู่ตรงความสว่างก่อน อ่าเลื่อนนะ ปล่อยครับ สังเกตแถบด้านล่าง ล่างเลยนะครับผม มันจะมันจะเขียนว่าความสว่างแล้วก็มีเลขศูนย์ถูกไหม อันนี้คือ ค่า ตอนนี้ยังเป็นศูนย์เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับยังเป็นค่าปกตินะครับ อ่ะลองเลื่อนไปทางซ้ายครับ เป็นไง มืดลงถูกไหมเลื่อนไปทางขวาครับ สว่างขึ้นใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ก็ปรับตามใจชอบนะครับว่าใครอยากได้อยากได้เท่าไหร่อยากได้อะไร ของผมคิดว่าผมควรจะต้องเลื่อนเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าเมื่อกี้ภาพมัน drop นะครับมันดูมืดๆนะโอเคผมเลือกประประมาณนี้ ประมาณหกสิบห้านะครับทีนี้ อ่า ลองเลื่อนลงอีกครับลองเลื่อนขึ้นอีกขึ้นอีก เห็นไหมจากความสว่างจะเข้าสู่โหมด contrast ดูนะครับ contrast นะ อ่าแล้วลองปรับดูครับ contrast ถ้าเกิดเลื่อนไปทางซ้าย เห็นไหมฮะภาพมันจะแบบว่าซีดลงเนาะแล้วก็ดูแบบเหมือน อ่าบริเวณส่วนสว่างกับกับส่วนมืดมันจะ เริ่มใกล้เคียงกัน นะครับสังเกตไหมถ้าเกิดเลื่อนไปทางขวา เพิ่มเพิ่มเพิ่ม contrast เห็นไหมจะดูแบบสีสดขึ้นแล้วก็ เหมือนความบริเวณส่วนเงากับส่วนแสงแสงสว่างเนี่ยส่วนที่ที่เป็นสีขาวเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับประมาณนี้ เราเล่นดู ใครชอบแบบไหนนะถ้าเกิดใครชอบแบบแนว hip hip หน่อยก็ลด contrast ลงนะครับ มันจะเหมือนแบบว่าเหมือนเหมือนแบบมี มีฟิลเตอร์จางๆเนาะมามากรองอยู่ อะไรประมาณนี้ นะแต่ก็ความสว่างก็จะ drop ลงนะครับ ลองลองเล่นดูส่วนของผมเหรอ ของผมคิดว่าผมควรผมควรจะลดลงดีกว่า อ่ะประมาณนี้ อ่ะทีนี้ลองเล่นดูครับอ่ะอิ่มตัว ถัดไปความอิ่มตัว ความอิ่มตัวเป็นอะไรความอิ่มตัวคือค่าของสี สีนะ เออเป็นค่าความเข้มของสีครับลอง ลดความลดลองลดลองลดลงดูนะ เห็นไหม เอาใหม่นะลดลงนะครับ สีจะค่อยซีดนะครับถ้าเกิดลบไปถึงร้อยแสดงว่ามันกลายเป็นภาพขาวดำเลยคือไม่มีสีแล้วกลายเป็นขาวดำนะ หรือถ้าเกิดใครคิดว่าภาพตัวเองสีซีดไปอยากเพิ่มขึ้นก็ดันขึ้นเลยครับ เห็นไหม เอาใหม่นะดันขึ้นนะเห็นไหมครับสีมันจะเข้มขึ้น นะครับก็ ปรับให้พอดีนะครับอันนี้อาจต้องอาศัยเรื่องของ อ่าประสบการณ์นิดนึงในการฝึกปรับปรับสีภาพนะครับอ่าส่วนของผมเหรอผมผมคิดว่า ภาพนี้ จริงๆสีก็โอเคประมาณนึงแล้วนะแต่ลดลงหน่อยดีกว่า น่าน่าจะดี เราลดปรับลดประมาณนี้ครับอ่ะประมาณนี้ เนาะถัดไปบรรยากาศ บรรยากาศเป็นค่าที่เหมือนจะพยายาม balance ระหว่างส่วนสว่างกับส่วนมืดของภาพให้มันพอดีพอดีกัน นะลองเล่นดูครับสมมติว่าถ้าเกิดเราเอาเราเอาบรรยากาศแล้วก็ลบ เลื่อนไปทางลบ เห็นเห็นความต่างไหม อ่า เห็นปะ พอเลื่อนทางลบเนี่ยเหมือนบริเวณที่ที่ที่เป็นเงาครับ มันจะหนักขึ้นแล้วก็บริเวณที่สว่างเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นเหมือนกัน เพื่อจะเหมือนกับเพื่อเพื่อจะปรับให้แบบให้มัน contrast มากขึ้น ถ้าของผมให้ปรับนะ ผมคิดว่าผมควรจะปรับลงครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวหมีเป็น อ่า มีผิวมีตัวผ้าเป็นสีขาวอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเพิ่มไปอาจจะแบบว่า อาจจะเกินเกินกันก็ได้เนาะประมาณนี้นะผมคิดว่าผมปรับลงดีกว่าประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ ไฮไลท์ครับ ไฮไลท์อันนี้คล้ายๆกับบรรยากาศเมื่อกี้นี้ แต่ว่ามันจะเป็นการปรับแค่ค่าบริเวณโทนสว่าง ลองปรับดูนะ ถ้าเกิดเลื่อน ไฮไลท์ขึ้น หรือไม่เกิดอะไรขึ้น เอาใหม่นะ อันนี้คือศูนย์นะ ไฮไลท์ขึ้นไปร้อยสิ ส่วนสว่าง ส่วนที่เป็นสีขาว เด้งขึ้นเห็น เห็นไหมครับ อ่ะลงนะอาทีนี้ลองปรับไฮไลท์ลง ฟืบ อีกรอบหนึ่ง กลับ กลับไปที่ศูนย์ก่อน แล้วก็ปรับลง บริเวณส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ยครับ ก็จะถูก drop ลงมาเพื่อจะ อ่า ให้ ให้เห็น detail มากขึ้น อันนั้นคือค่าของไฮไลท์นะ ส่วนภาพนี้เหรอ ผมคิดว่าผมควรปรับขึ้นนะครับ เพราะว่าอยากให้ตัวสีขาวของตุ๊กตามันเด่น นะ ผมคิดว่าผมควรปรับขึ้น นะ แล้วก็ในการ ใน ในการปรับภาพถูกผิดไม่มีนะครับ มีแต่ความชอบเนาะ แล้วก็ลอง ลอง balance ด้วยสายตาดูนะครับ โอเค ไปที่เงา เงา เงาเช่นเดียวกับเป็นเงาก็เช่นเดียวกับไฮไลท์ครับ แต่เปลี่ยนจากบริเวณแถบที่เป็นสีขาว ให้เป็นแถบบริเวณที่เป็นสีดำ หรือส่วนที่มืดนั่นเอง อ่ะ ลองดู ลองเลื่อนเงาไปทางขวาดูครับ เห็นภาพไหม เอาใหม่นะ กลับ กลับไปที่ศูนย์ นะครับ เลื่อนไปใหม่นะครับ ฟืบ เห็นไหม เป็นการ มันจะเป็นการเปิด เปิดบริเวณพื้นที่สีดำอ่ะ ให้ ให้สว่างมากขึ้น ให้แบบว่าให้พื้นที่ดำอ่ะ มันโชว์ detail มากขึ้น ก็ ก็มีผลดีคือทำให้เห็น detail detail ของ ของภาพมากขึ้น แต่ผลเสียคือ ภาพมันจะออกดูแบบด้านๆ ดูแบนๆครับ ผม ถ้าภาพนี้นะ ถ้าภาพนี้ผมคิดว่าผมควรจะต้อง ไม่ควร ไม่ควรปรับขึ้นอ่ะ อืม ปรับลงประมาณนิดนึงพอ ประมาณนี้ ไม่ต้องเยอะ เห็นไหมครับ เงาประมาณนี้นะ แล้วก็ สุดท้ายเป็นค่าของความอุ่น อบอุ่นคืออะไร อุ่นคือ white balance นะ อันนี้ผมใช้ตัว Snapseed เป็นฟังก์ชันภาษาไทยนะครับ ก็เป็น เป็น มันจะเป็นภาษาไทยอ่ะ อ่าทีนี้ลองเลื่อนครับผมลองลองเลื่อนความอุ่นไปทางด้านขวามือดูครับ เห็นสีภาพไหม เห็นไหมเอาใหม่นะ สังเกตใหม่นะ เลื่อนขึ้นครับปืด เห็นสีส้มที่เพิ่มขึ้นไหมครับ อันเนี้ยคือค่า white balance หรือความอบอุ่น นั่นเอง